ใกล้เข้าเขตมาแล้วเนี่ยไม่บอกหาเรืออะไรอย่าง ครับเขาบอกตาย
สวัสดีครับมิตรสหายสายหลังคันนะครับถ้าคุณรักในการตกปลาเราคือหัวใจเดียวกันวันนี้อยู่กับน้าเว็บกับเชียงรายฟิชชิ่ง Channel on Tour นะครับเราเดินทางมาที่หนองร่องห้าล่องบงอีกครั้งหนึ่งนะครับในรอบปีนี้นะครับ EP9 นะครับก่อนอื่นไปถึงก็แวะซื้อเนื้อมาซ่าเด็กกันนะครับ ก็เดินทางไปก็หลังเที่ยงคืนแล้วนะครับตอนนี้ก็ประมาณตี 3แล้วนะครับหลังอิ่มเสร็จก็เซตอุปกรณ์กันนะครับวันนี้เรามาตีทุ่นลอยเหมือนเดิมนะครับไล่ล่าปลาเล่งให้ได้นะครับ มาติดตามว่าเราจะได้กี่แต้มนะครับวันนี้นะครับเป็นกำลังใจนะครับเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นตัวรำบ่มชิปไม้แตกนะครับ นานาซื้อไปก็ ใส่ถังไว้นะครับ ถึงเวลาก็นำลำขาวหรือว่าขนมปังนะครับ มาโรยด้านหน้าคลุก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 นะครับแล้วก็ผสมน้ำนะครับนวดปั้นหุ้มตะกร้อตีได้เลยนะครับโอเคครับมารอชมผลงานนะครับของรำบ่มชิปไม้แตกกันครับ แต้มแรกมาแล้วครับพี่น้อง ตักเลย เรียบร้อยน้องหนึ่งแต้ม ผล แตกครับยามดึกเอาขึ้นมาก่อน
ใช้สามนะ
หืม
เจ้าเนาะเต็มทอไข่
เนาะ ไข่เก่ามันทอไข่
เห็นนัก
โอ้ ใบหอบหอมเนาะ ประมาณ4 โล 3-4 โลเนาะ
4 โล มันมีไข่ไง
ครับ ช่วง6 โมงเช้านะครับ นาเว็บและทีมงานก็ย้ายหมายมาที่บ่อ เปิดใหม่นะครับจะเป็นหัวบ่อของบ่อเก่านะครับ ซึ่งเขาเปิดนี้วันนี้เป็นวันแรกนะครับ นาเว็บก็ จะมาตีทุ่นนะครับไล่ล่าปลาเล่งเหมือนเดิมนะครับกับ รำบ่มชิปไม้แตกนะครับจะมีผลงานหรือเปล่านะครับเรามาติดตาม กันดูต่อไปนะครับตีทุ่นครับ สำหรับหมายข้างบนนี้ก็จะเป็นหมายที่ปิดไว้ ประมาณเกือบ หลายเดือนแล้วครับ7 เดือนละ ตั้งแต่เปิดบ่อด้านล่างมานะครับ ก็มาลุ้นว่าจะมี ปลาจีนโทฟี่ให้เราได้เยอะหรือเปล่านะครับ เราจะส่งทุ่นเข้าไปครับ สำหรับหมายนี้ก็ ค่าคันนะครับต่อวันนะครับคันละ250นะครับ แต่ เจ้าของหมายนะครับก็ให้ลงได้2คันนะครับ250 2คันเบ็ดนะครับ ก็ลงหน้าดินคันหนึ่งแล้วก็ตีทุ่นไว้คันหนึ่งนะครับ มาลุ้นว่า หน้าดินหรือทุ่นนะครับจะมีผลงานนะครับ
กำลังกันนี่
เว็บก็จะตีเป็น ตะกั่ววิ่งนะครับพอเล็กๆไว้นะครับ เผื่อปลานิลหรือปลายี่สกนะครับมีนะครับหมายนี้ ครับส่วนน้าทีมงานนะครับก็ตกสปิวกันนะครับ ก็มีน้าพลแล้วก็น้าอามนะครับก็ ใช้งานสปิวนะครับ แล้วก็น้าปูตามมาอีกคนหนึ่งครับมานั่งเล่นชิงหลิวนะครับ เอาครับงานสปิวน้าอามโดนก่อนนะครับมาดูว่าเป็นปลาอะไรนะครับของน้าอามนะ
นิดนึงนะครับ
ค่อนข้างแรงนะครับดึงไม่ขึ้นนะครับตอนนี้
รู้สึกว่าจะ
เยอะกันอยู่ครับ
ลองดู ฮาเนาะเตรียมพริกเลย หลับคว่ำไหมก็ขาล่มคม นั่นนะ ผ่านแล้วจีนเข้าใกล้ สมใจอยากครับเต็มปากครับโอ้โห มาปล่อยโอเคปล่อยเลย
ร้อยครับ
โอ้โหน้ำ โชว์หน่อย
ปลาจีนจนได้นะ
โอ้โหกินแล้วชิบเสย
โห อะไรครับเนี่ย
สุดยอดครับ โชว์หน่อย
ว้าว
ว่าโชว์กล้องบนน้ำ โอ้โหน้ำตัวนี้ สวยด้วย อุ้มหน่อย
มาเจอกัน3 คน ก้อย <laughs>
โอ้โห สุดยอดครับเดี๋ยวขอภาพนิ่งนะครับ แตกแล้วนะครับนี่ หลุดนะครับตอนนี้ ชิปนะ ครับก็ตามตื้อต่อนะครับ สำหรับงานสายทุ่นนะครับ ตอนนี้สปิวนะครับนายอามนำไปแล้วนะครับ1แต้ม นะพล1แต้มนะครับนะเว็บยังไม่แตกนะ ครับ ช่วงสายๆมานะครับก็เพิ่มคันเบ็ดได้นะครับ เพราะว่าสิทธิ์ของ การตกเขาให้ท่านละ2คันนะครับ ตอนนี้น้องๆเขากลับหมดแล้วครับเขาให้สิทธิ์นะเว็บนะครับ เอาเต็มที่นะครับ ตีทุ่นนะครับ นะเว็บก็ลง4คันเบ็ดนะ ของนพลอีกนะครับ มาลองดูครับตามล่าให้ได้ครับ อาหมวยเล่งฮื้อล่องบงครับ ไปครับยาวๆแล้วครับ เห็นออกไกลๆซัดไปเลยครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบตุย <laughs> ลื่นครับ โอเคครับลุ้นกันต่อครับ ระหว่างช่วงรอปลากินเหยื่อพักผ่อนกันไปครับคนละ ตื่นสองตื่นเอา คนละงีบสองงีบ เล่นโทรศัพท์ไปด้วยครับและแล้ว ทุ่นจมเฉยครับ
ตัวนี้เขาไปเขาแง่เจ้าแล้วเนาะ
เขาเก็บมากะ
เก็บแล้วก็กล้องใส่ เบา
ครับทำสำเร็จครับตัวนี้เป็น ปลาเล่งนะครับไซส์ราวๆก็ประมาณ 5-6 กิโลนะใหญ่อยู่นะครับ แรงดึงดีมากเลยนะครับ
โอ้โหเรียบร้อยครับเพื่อน แตกจนไล่ครับนะเว็บ นะเว็บแตกจนได้
หมดแน่
เรื่องนะ อันนี้ เต็มปากครับ
ปลาเข้าอยู่
เอา มา ได้ครับ
มีกี่ตัวมี10 ตัว
ได้ถ่ายครับ
เดี๋ยวจะเชื่อ
นี่ครับเพื่อน ถึงแล้วครับล่องบง
เดี๋ยวให้ จ้า ที่ฮอนเนี่ย
ครับก็สรุปจบที่3แต้มนะครับมา3จายนะครับคนละแต้มนะครับนาอาร์มแต้มหนึ่งนะพลแต้มหนึ่งแล้วก็นาเว็บแต้มหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับพบกับนาเว็บในหมายต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะแวะไปแอวในเมืองเชียงแสนกำหนึ่งนะครับ พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ